สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านยงรังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็น Jordan Black Toe นะครับ สองศูนย์สองห้า นะครับ อ่า ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้สีใหม่ล่าสุดนะครับ กล่องแบบนี้เลยนะครับ กล่องสวยมากนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ยังพอมีของนะ มีเชือกให้นะครับ สีแดงกับสีดำนะครับ สองสีนะ อ่า ก็ตัวนี้ด้านหน้านะครับ จะเป็นหนังกลับนะครับ อ่า หนังกลับนะครับ ตรงโลโก้ก็เป็นหนังกลับเหมือนกันนะ ตัวนี้เชือกสีดำสวยเลยนะครับ ปักด้วยด้ายจอแดนนะครับ สีแดงนะครับ อ่า ตรงโลโก้นี้เป็นหนังกลับเหมือนกันนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ยังพอมีของนะ เดี๋ยวของมันจะหมดนะครับ อ่า ตรงโลโก้ด้านหลังนะครับ จะเป็นยางนะครับ เป็นยางใสๆ ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ราคาไม่แรงนะ ห้าพันเก้า เบอร์เล็กนะ สี่ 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 สาม สี่ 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 ห้า อยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ อ่า ยังไงก็ทักมานะครับ เพราะว่าราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ พื้นนะครับ พื้นจะออกสีแดงใสๆนิดนึงนะครับ จะไม่ขุ่นนะ จะใสๆเลยนะครับ มองเห็นข้างในนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้มีของนะครับ ย้ำนะ มีของพร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดนะครับ ก็สนใจรีบทักมาได้เลยนะครับ ราคาอย่างที่บอกไม่แรงนะ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะครับ ร้านก่อนนะครับ ยังไงผมฝากด้วย ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้น สวัสดีครับ